เชิญให้มาที่ตี๋รถสวยนะครับ ถ้าอยากออกรถออกง่าย แล้วก็จริงครับอย่างที่โฆษณาอะไรไว้ทุกอย่างครับผม ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ฤทธิ์ด้วยนะคะวันนี้นะคะอยู่กับสายที่โชว์รูมตี๋รถสวยนั่นเองนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับผม
มาส่งมอบเจ้าตัว
ครับ
Suzuki Swift คันนี้เลย ถามพี่ฤทธิ์นิดนึงว่าทำไมถึงตัดสินใจว่าอยากจะมาซื้อรถที่ตี๋รถสวยค่ะ
ที่นี่บริการดีแล้วก็รถสวยด้วยครับ
คือเห็นปุ๊บตรงปกเลย ไม่จกตา
ใช่ครับ
<laughs> ของพี่ฤทธิ์เนี่ยออกง่ายด้วยถามนิดนึงประกอบอาชีพอะไรอยู่คะพี่
ครับผม เอ่อรับเหมาก่อสร้าง
อาชีพรับเหมานะ ต้องต้องบอกเลยว่าหลายท่านเนี่ยถามมีคำถามเข้ามาเยอะมาก
ครับ
อุ้ยรับเหมาออกได้ไหมวันนี้การันตีจากพี่ฤทธิ์อีกหนึ่งเสียงว่าเป็นผู้รับเหมาออกได้จริง
ครับ ได้จริงครับแน่นอน
มีค่าใช้จ่ายรับรถไหมวันนี้
ครับ ไม่มีเลยครับผม
ซื้อรถกระตี๋รถสวยออกง่ายๆแบบนี้เลยได้จริงของเรามีรับประกันค่ะพี่ฤทธิ์ในเรื่องของตัวโครงสร้างไม่ชนไม่คว่ำไม่ตัดต่อระบุชัดเจนในสัญญา
ใช่ ครับผม ครับ ครับผม
ครบถ้วนไหมตะกี้ที่เราทำสัญญากัน
ใช่ครับ ครบถ้วนครับผม
เซ็นสัญญาปุ๊บมีรับประกันตรงนี้
ใช่ครับ
ระบุชัดเจนเลย
ชัดเจนครับ
พบเจอชนหนักพลิกคว่ำเอามาคืนสัญญายกเลิกกันไปเลยมีครบถูกไหม
ครับ ครบครับผม
สุดท้ายเนี้ยขอบคุณพี่ฤทธิ์มากๆนะคะ
ครับครับผม
ขอฝากให้ทางบ้านนิดนึงว่าออกง่ายจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เชิญชวนให้หนูหน่อย
เชิญให้มาที่ตี๋รถสวยนะครับ ถ้าอยากออกรถออกง่าย แล้วก็จริงครับอย่างที่โฆษณาอะไรไว้ทุกอย่างครับผม
โหขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่
ครับ ครับผม